สวัสดีครับ อยู่ในรายการรู้ไว้เพื่อนะครับ เป็น อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับ อี พี นี้นะครับ ต่อจาก อี พี สิบเก้า เลย อี พี สิบเก้า เป็น Top Queen นะครับ อี พี นี้จะเป็น Top King นะครับ Top Queen ความแข็งอยู่ที่ เก้าสิบ Top King นะครับ วันนี้จะเป็นความแข็งอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ คือแข็งที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชม feeling กันนะครับว่าตัว Top King เนี่ยจะแข็งกว่า Top Queen ขนาดไหนนะครับ และการจับขาวการเล่น side นะครับ การแทงของมัน feeling มันจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปไปดู feeling ของมันกันครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัว Top King ตัวนี้นะครับ Top King ตัวเนี้ยผมขอเทียบกับ Top Queen เลยแล้วกันนะครับ Top King ตัวเนี้ยค่าความแข็งอยู่ที่หนึ่ง อ่าหนึ่งร้อยนะครับ Top King ส่วน Top Queen เนี่ยค่าความแข็งอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับถ้าถามว่าแตกต่างไหมณทีแรกนะครับติดทีแรกลองแทงดูความรู้สึกเนี่ยแยกยากนะครับเพราะมันต่างกันนิดเดียวแต่ถ้าแทง spin นะครับ spin ของลูกขาวเนี่ยจะเห็นทันทีนะครับตัว Top Queen เนี่ย spin ได้ดีกว่า Top King นะครับ Top King จุดเด่นก็คือแทงลูก stun นะครับแทง stun แทงน้ำเงินลูกตรงนะครับน้ำเงินลูกตรงอ่า แทง stun ขาวมากินชมพูนะครับขาวจะเดินหน้ามากินชมพูอย่างเงี้ยผมว่า Top King อ่ะทำได้ดีนะครับแต่ถ้าเป็นแทงสกรูไกลๆนะครับ Top Queen ทำได้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูนะ ระหว่าง Top Queen และ Top King นะครับแทงสกรูลูกไกล Top Queen ถอยได้ไกลกว่านะครับส่วนตัวผมนะครับถ้าเลือกใช้ผมจะเลือกใช้เป็นตัว Top Queen นะครับเพราะว่าแทงขาวเนี่ยเล่นขาวได้สนุกกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ คนเลือกนะครับว่าตัวเองเนี่ยแทงเป็นแทงเป็นสไตล์ไหนนะครับ แล้วเราก็เลือกหัวคิวให้เหมาะกับตัวเองนะครับผมหากใครนะครับอยากให้ผมรีวิวหัวคิวตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube ก็ได้ครับ หรือใครนะครับอยากส่งหัวคิวมาให้ผมรีวิวนะครับ ก็ติดต่อผมได้ที่เพจนะครับ BZSTUDIO Channel นะครับ หรือจะแอดไลน์มาหาผมนะครับ balltrp ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ